พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของซูซูกิในการเตรียมแผนเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดของโลก นั่นก็คือรุ่น Hayabusa Turbo ของปี 2019 ตลอดช่วงปีพ.ศ. 2560 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2561 นี้ Motorcycle TV ได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวของซูซูกิมาอย่างใกล้ชิด ซึ่งขณะนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า Hayabusa Turbo นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน 100% ครับ ย้อนหลังกลับไปในช่วงปลายปี 1998 ที่งานอินเตอร์มอตประเทศเยอรมนี และงานอิกมาโชอิตาลีได้มีการเปิดตัวเจ้า Hayabusa หรือ GSX 1300R อย่างยิ่งใหญ่ มันคือมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตนะครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีที่มีพลังแรงม้าสูงสุดในขณะนั้น 175 แรงม้า และ top speed ที่ทำได้สูงสุดถึง 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นสถิติที่สูงสุดในขณะนั้น เฉือนเอาชนะ Honda CBR 1100 XX Super Blackbird ไปอย่างสวยงาม ต้องบอกเลยครับว่าในขณะนั้นไม่มีใครที่สามารถแซงหน้าเจ้า Hayabusa ได้อย่างแน่นอน แต่ภายหลังคาวาซากิได้มีการพัฒนา Ninja ZX-14R ออกสู่ตลาด ส่งผลให้ความโดดเด่นของ Hayabusa นั้นลดลงอย่างรวดเร็ว ซูซูกิจึงได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ เพิ่ม CC เพิ่มแรงม้าจาก 175 แรงม้าขึ้นเป็น 197 แรงม้า ฟาดฟันกับคาวาซากิ ZX-14R ได้อย่างคู่คี่และสูสี แต่ว่านะครับ Hayabusa นั้นเป็นรองอยู่เพียงเล็กน้อย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 20 ปีพอดี ในช่วงปลายปีนี้นะครับที่งานอินเตอร์มอตประเทศเยอรมนี และงานอิกมาโชอิตาลี ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนั้น คาดว่าจะมีการเปิดตัว Hayabusa Turbo รุ่นใหม่ ฉลองครบรอบ 20 ปี ซึ่งจะเป็น 20 ปีแห่งความอัดอั้นและทะลักล้นกับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้ไม่ต่ำกว่า 210 แรงม้า จากรุ่นปัจจุบันที่ทำได้เพียง 197 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้ในเวลาต่ำกว่า 3 วินาที ด้วยการติดตั้งเทอร์โบชาร์เจอร์เข้าไป ซึ่งจะมีความแตกต่างจากคาวาซากิที่พัฒนาระบบซูเปอร์ชาร์เจอร์ โดยจุดเด่นของซูเปอร์ชาร์จก็คือเรื่องของอัตราเร่งในช่วงต้นและช่วงกลางที่ดี ในขณะที่เทอร์โบชาร์จนั้นจะให้พลังอัตราเร่งในช่วงปลายที่ดีกว่า มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า Hayabusa Turbo นั้นจะสามารถต่อสู้กับ Ninja H2 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือว่าสู้ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามีปริมาตรกระบอกสูบที่สูงกว่าถึง 1,300 ถึง 1,400 ซีซี และมีแรงม้าที่สูงกว่าอย่างมากมาย ถึงกว่า 210 แรงม้า ความจริงแล้วคู่ปรับของ Hayabusa Turbo นั้นก็คือเจ้า ZX-14R เพียงแต่ว่าขณะนี้ยังมีการติดตั้ง supercharger แต่อย่างใด ส่วน Ninja H2 นั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้สร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีการติดตั้ง supercharger เข้าไป คงต้องมาตามดูกันต่อไปว่า Hayabusa Turbo นั้นจะสามารถกำราบทั้งสองรุ่นได้มากน้อยเพียงใด อย่างไรก็ตามครับ ในปีนี้ Suzuki มีแผนจะเปิดตัวรถ turbocharger 2 รุ่นด้วยกัน ทั้งขนาด 1,400 ซีซี ในรุ่น Hayabusa Turbo แล้วยังมีรุ่น 700 ซีซี อีกหนึ่งรุ่น ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
Suzuki Way of Life.